มาเบิ่งกล้องเขากับผมว่าได้ซื้อกล้องเขา เพิ่นว่าสานจากกก กับหวาย ใบละร้อยครับ แต่ว่านี่เป็นงานทอบ่ครับนี่
ครับ
เฮ็ดจากไอ้หมู่บ้านเฮ็ดเองบ่ครับ
เออส่วนหนึ่งครับ
เป็นงานกลุ่มสตรีแม่บ้านบ่
ครับผม
เส้นหน้าโพไปหนองสองห้องกันบ่ครับนี่
เป็นครับไอ้ทั้งสองครับ
เป็นพุทไธสงหนองสองห้อง
พุทธสงฆ์ครับแต่หน้าโพครับหน้าโพเลี้ยวซ้ายครับ
นี่ครับอยู่ข้างทางเส้นพุทไธสงกับ หนองสองห้อง
ครับผม เส้นน้องสองห้องเส้นนี้ครับเลี้ยวขวาเส้นซ้ายนี่ไปไทย
เครื่องจักสานเทิง
อ๋อ
สิ่งทั่ว
ก็ออกเด้อ มันว่า น่ารักดี
น่าจะบ่เป็นตาเย็นง่ายแม่นบ่น่าสิอุ่นได้โดน
ลงมือ
ใช้รุ่น150บาท
นั่นครับ
ใจเบิ่งดูเอ้ยอยากลงมาเบิ่งดู
เออ ได้นี่ติ นี่หอดของนี่
ครับ
นี่ครับ150บาทสานจากต้นกก
นี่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 นะ
มีหลายสีหลายลาย พอดีแวะผ่านมาครับผมก็เลยเห็นก็เลยอยากลงมาเบิ่ง อยากมาซื้อไปใส่ของใส่ข้าวกิน
ธรรมดา
ตะกร้าเท่าไดพ่อ
อันไหนครับอันนั้น300ครับ
อืม
ไหวบ่
300
ครับเป็นหวาย
เอาของเขาเนี่ย เรียกเอาหน่วย
วันนี้คือบ่ร้อยซะพ่อ
ร้อยเดียวเฮาสิใส่ข้าวอิ่มบ่ล่ะสำหรับผู้เดียว เลือกของเขาหน่อยขาแม่
ครับ
อันเสือนี่มันขายจังไดจ้ะนี่
บ่ว่าแต่ของเขาครับ
อันนี้
ตะกร้า 300 ครับผม
250 ครับ
หืม
ชุดแรกนี่ครับ
อันเป็นอันนี้หยังเนี่ยถาม
เป็นผ้าขาวม้ามักโคนครับ
อันนี้ตะกร้าไว้ครับใบละ300ผู้ใดอยากได้ไปวัดไปว่า ซื้อไปฝากผู้เฒ่าช่วงปีใหม่ ซื้อไปจัดกระเช้าช่วงปีใหม่เลยนะครับผมนี่300เฮ็ดจากหวาย อุ้ยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ มันเป็นตัวเดียวนี่บ่พ่อ
มีหลายอยู่ครับ
นี่ครับ เอ้ย ไอ้มาจับดูดิ
น้ำถุงเลย
นี่ครับ300ครับเอาไปวัด นี่ไปเบิ้ง นี่ ทำจากไว้ครับสวยๆ
ลายงาม
ลายอย่างสวยเลยครับเอาไปจัดกระเช้าเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้
อะไร
อันนี้เราหยิบเองดีพวกหนึ่งส่วนหนึ่ง
สินค้าโอท็อป
เป็นสินค้าโอท็อปครับ
นี่เห็นมัน ว่า
เส้นพุทธสงฆ์หนองสองห้องครับผม
งาม
ถุงยามเฮ็ดจาก ผ้าขาวม้าไหมบ่ ถุงยามไหมบ่หรือถุงยามอิหยังเนาะ
บ่ครับเป็นผ้าฝ้ายครับ
อ๋อเป็นผ้าฝ้าย
ครับ
จักบาทแล้วครับพวกนี้
อันนี้110 บาทครับ
110 บาท
ครับ
10 บาทนี่บ่เพื่อตัวดิ
<laughs> ครับ
อันนี้ผ้าขาวม้าครับผม
อ๋อ
อันนั้นเป็นเยี่ยมบ่
สุด
อ๋อชุดนี้สวยเนาะ เพิ่นชุดอิหยังล่ะ
แช็ค
ใส่เที่ยวปีใหม่ใส่ได้ละตี
โอ้มันเป็นอัน
โอ้มีหลายอย่างครับผมมีหลายอย่าง
โอ้มันมีใส่มันตัวนี้
ครับ
46เราเขียนไว้อยู่นี่
อันนี้มันสิเบอร์ใหญ่เหรอครับที่
อันนี้ไหมบ่ครับ
เป็นผ้าฝ้าย
เป็นผ้าฝ้ายคือกัน
ครับผ้าฝ้าย
ผ้าทอผ้าฝ้าย
ครับผ้าฝ้าย
46 โอ้ใหญ่โพดแต่ว่าสีงามอยู่
นี่ครับผมพื้นละเท่าไหร่ครับนี่
ผ้าฝ้ายมัน ผืนละ400ครับ
พื้นละ400ครับผมไล่งามๆทั้งนั้นเลย
ครับ
สีตกบ่พอ
บ่ครับบ่
โอ้นี่มันตัวน้อย
ผ้า หมู่นี้ บ่ตก
อันหนูก็ลืมเบิ่งคอตัวนั้น
แต่อยู่นี่บ่มีเสียมาห้อมมันบ่ครับ
เสื้อบ่ห้อม คือสิเบิดครับ
นี่ครับผมมีแต่ผืนงามๆ
ซีซี
ซีซีครับ
ซีซี
เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่บ้านครับผม
ส่วนมากก็จะเป็นซีซีซี
เออมันเป็นไส้
ครับ
โอ้แล้วเห็นหลายแบบ
โอ้นี่เป็นชุดสั้นครับ
นี่เสื้อสั้น
เมื่อกี้ก็แวะร้าน
พ่อ
นั่นมา
พ่อ เสื้อสั้นนี่จักบาทพ่อ
ไอ้ รถใดคือสุดท้าย200ครับ
นี่ครับตัวละ200พอนะครับ ย่างสวยเลยครับ
โอ้มันหลายแบบ มันแบบนั่นนั่นแบบเดียว
อันนี้หมู่บ้านอิหยังครับ
บ้านคูนครับ
บ้านสางคุณ
บ้านคูนครับ
บ้านคุณ
ครับบ้านคูน
อันนี้เพิ่นเฮ็ดเกือบเบิดหมู่บ้านเลยตัวนี้ โอ้นี่กันหนึ่งครับผม ฟังตรงข้าม มีหลายร้านอยู่ครับ
นั่นอันนี้เป็นแบบสั้นเบิด
ครับ
มีตัวเดียวอีก
อย่างนี้ก็เดียวครับ
ผู้ใดสนใจครับ ผ่านมาเส้นพุทไธสงหนองสองห้องนะครับ
มันสิได้
ได้ครับ
นี่เลยครับ ของดีราคาถูกครับเป็นเจ้าของสวยๆของสินค้าโอท็อป
อันนี้ก็แย่โพด
งานฝีมือครับงานฝีมือกลุ่มสตรีแม่บ้าน เทิงกระติบเขาเทิง แนวใส่เขาครับผม
สีผมบ่พอ
บ่ครับผม
ขาด
ครับช่วยครับ
อันนี้หวดครับ
ครับ
อันนี้หวด อันนี้หวด
มันก็จะเป็นขารุ่น
อันนี้เป็นโคกไม้ครับผม อันนี้โคกไม้ อ๋อ ตะกร้ามีสองรุ่นตัวเนี่ย รุ่นน้อยจักบาทครับ
อันนั้นมันเป็น 400ครับ มันน้อยแพงนะครับ
บ่ หมู่น้อยเฮ็ดจากหยังคือแพง แต่ว่าให้งานละเอียดกว่าอีนี่แม่นบ่ครับ อ๋อ
มันจะเป็นแยกส่วนเป็นอันนี้นะครับ
อ๋อ อันนี้ 400 ครับ น้อยเท่าใดยังแพง เฮ็ดยาก เพราะว่าเป็นงานฝีมืองานละเอียด
ไปเบิ่งได้บ่นี่
ได้ครับ ได้ครับ
บ่ได้ก็สวมแขนไป
กระจกอยู่ข้างในเลยครับ
44 ใส่เบอร์ไหนวะ
ไหนให้หน้าดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บแป๊บ
นี่ครับ คนใส่ โชว์ลอง อันนี้กล้องเขาหน่อยขาแม่ครับผม ใบละ 100 ครับ อยากได้
ครับ กระจกอยู่ข้างในครับ
ใบบ่ใหญ่เด้ สูสี
กล้องเขาน้อยขาแม่
กล้องเขาน้อยขาแม่ครับ อย่าคิดว่าน้อยกินบ่อิ่มบ่แม่นเด้
มันบุดีกว่ากันนะครับ ครับ เป็นธรรมดานี่ก็ 100 คือกันครับ
อ๋อ เป็นหวายธรรมดา
ครับ
อันใดมันเก็บความร้อนหรือว่าอิหยังได้ดีกว่า
ตัวนี้แหละครับ กกนี่
ต้นกกมันบ่
ครับ
ต้องเฮ็ดยากกว่า
ครับ เฮ็ดยากกว่า อันนี้มันเป็นไม้ไผ่
ข้างในคือกันบ่ครับ
บ่ครับ ข้างในก็บ่คือกัน ธรรมดาบ้าน
อ๋อ อันนี้ข้างในนี่เป็นจั่งใดกกอันนี้
ข้างในมันสิดีกว่ากันครับ
โอ้
มันละเอียดกว่ากัน
น่าจะฮ้อนได้โดนกว่าเนาะ
ครับ งานละเอียดกว่ากัน
นี่เลยครับผม กลับบ้านปีใหม่เพื่ออยากได้ของฝาก มาเส้นพุทไธสงหนองสองห้องครับ นี่ของฝากผู้เฒ่า ผู้หนุ่มได้เบิดครับ หรือว่าสิเอากะซ้าตะกะต่า ไปจัด
เอกสาร มีทุกหลังเลยจ้ะ มีทุกหลัง
ได้ยัง
ว่างสุดแล้วครับ
อย่างเงี้ย
อันนี้119เนาะ
บอดีครับ119
ว่าโหอยู่ตัวเนี่ย
อ่าครับครับ
อันนี้เท่าไหร่บ้านเลขที่
175ครับหนึ่ง
อันใดต้นน้อยต้นใหญ่
เอา 150ดีกว่ามั้งตัวน้อยป่ะ
เอาฝันนี่ก็หักดีวะ
เออเอานี่ก็ได้
กินข้าวผู้เดียวกินหลายปานนั้นบ่พอ กิน150
เอาเลือก
ก้อนเขาน้อยกินนี่แล้วครับดีแล้ว
มันหลายเด้บ่มันน้อยธรรมดาเด้
ครับมันเขาจุได้หลาย
ว่าต้องบ่อะไรที่เดียวเขาใส่ได้หลายอยู่แม่พอ แต่ว่าเรา
เออนี่เอาไอ้กล้องนี้ไอ้สีเนี่ย
เนี่ย
เออ
ลายงามๆเนี่ย
อืม
ก็ อัน
ไอ้ข้างในข้างใน มึงข้างในคนไหน ว่าไอ้นู่นไหม
อันนี้
เออ
อ๋อมันมีหลายลาย
อันนี้สวยกว่า
แกงให้เบิ่ง สีสดก็สวย อันนี้สีสด
เนี่ย เออเอานี่ก็ได้ นี่ครับ
เราซื้อไว้ครับ ครับ
ได้กล้องเขาแล้วครับผม ได้กล้องเขาไปในท้องแล้ว
โอ้ยระวัง
มีสองอันนี่แหละ อันนี้มันหลากหลายสี อันนี้สีเขียวกับ
เอาถือไว้ถือเอา เอามาเทียบกันไหม
อันนี้สวย
เอาอยู่ขวามือ โอเค ได้แล้วครับผมได้แล้ว
อันนี้ก็สวย
เขียว
สีเขียวก็สวยเอาสีเขียวดีกว่ามั้ง เอาสีเขียวดิสีเขียว
บัดโถ เขียวก็สวยข้างในเขาเห็นอย่างนี้
ครับมาตรฐาน
ไปใส่บาทดีกว่านี้นี่
ครับ
ก็สีดีกับใส่บาท
นี่ครับโอเคครับผมได้แล้วครับกล้องเขาหน่อย คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม
อันนี้ก็อันนี้เด้มันแข็งไว้ก่อนเวลาใส่เขา
ผมว่าอันนี้มันสิ